กระจับเมืองเหน่อนะครับ เช้านี้มาเก็บต้นพันธุ์กระจับนะครับ เก็บอยู่สองชนิดนะครับ เป็นต้นพันธุ์กระจับแก้วนะครับ มีออเดอร์มาทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับอันล่างนะ แล้วก็อันบนนะครับ เป็นต้นพันธุ์กระจับเขาควายทั้งหมด เจ็ดสิบต้นนะครับ รวมเป็นออเดอร์วันนี้ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบต้นนะครับ มาดูต้นกระจับแก้วกันก่อนดีกว่านะครับ กระจับแก้วหรือว่าที่ใครหลายๆคนเรียกว่าต้นกระจับญี่ปุ่นนะครับ เป็นพืชนะครับ เอาไว้โชว์ใบนะครับ โชว์ใบโชว์ดอก มีดอกสีเหลืองนะครับ ต้นกระจับแก้วตัวนี้จะไม่มีฝักนะครับ ปลูกเอาไว้สวยงามเฉยๆนะครับ ส่วนมากคนก็ซื้อกันไปปลูกนะครับปลูกในอ่างปลาหน้าบ้านสวยๆนะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าใบมันสวย ดูดิ ใบมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีดอกสีเหลืองแซมขึ้นมานะ สวยงามนะครับ คัดมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปถึงก็เอาปลูกได้เลยนะครับ มาถึงต้นกระจับเขาควายนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าต้นกระจับเขาควายนะครับ ก็เพราะว่านี่เลย เห็นปะ มันมีฝักนะครับ มันมีฝักกินได้นะครับส้มกินได้ ฝักมันรูปร่างคล้ายเขาควายนะครับ ถึงได้เรียกว่าต้นกระจับเขาควายนะครับ ฝักนี้ยังไม่แก่นะครับ ฝักไม่แก่จะมีสีแดงนะครับ แดงผสมครีมเห็นปะ นี่ อันนี้เห็นชัดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเข่าอ่อนนะ เอามือบีบได้นะครับ เห็นปะ อ่อนนะครับ นี่คือยังไม่แก่นะครับ ฝักแก่จะมีสีน้ำตาลเข้ม ส่วนเข่าเนี่ยจะแข็งมากเลยนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ใหญ่เท่าฝ่ามือแบบนี้ แล้วก็ใบนะครับ ใบค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ส่วนบางใบที่มันแหว่งๆแบบนี้นะ เห็นปะ อันนี้คือหอยกินนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะ ขอบปลายต้นกระจับเนี่ย มันจะมีความเป็น คล้ายๆใบเลื่อยเห็นปะ เนี่ย เอามือสัมผัสได้นะครับ มันนิ่ม มันไม่คม มันไม่แหลมนะครับ ถึงมันจะคล้ายหนามก็จริง แต่มันไม่แหลมนะครับ เราคัดมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวส่งให้วันนี้แหละนะครับ กระจับเขาควายแล้วก็กระจับแก้วนะครับ สามารถปลูกในน้ำลึกก็ได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำลึก ห้า เมตรปลูกได้เหมือนกัน หรือว่าจะปลูกในน้ำตื้นในคูน้ำลึก หนึ่ง เมตรก็ปลูกได้เหมือนกันนะครับ หากต้องการต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ